วิทยาลัยนาโนเทคโนโลยีพระจอมเกล้าลาดกระบังประสบความสำเร็จจากการค้นพบอนุภาคนาโนซิงค์ออกไซด์ทำให้ต้นข้าวแข็งแรง ทนต่อโรคลดต้นทุนและเพิ่มผลผลิตต่อไร่ถึง20%วิทยาลัยนาโนเทคโนโลยีพระจอมเกล้าลาดกระบังสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังพบเทคโนโลยีใหม่อนุภาคนาโนซิงค์ออกไซด์ซึ่งมีคุณสมบัติช่วยเจริญเติบโตของพืชโดยนำมาเพาะปลูกข้าวที่หมู่บ้านนาข้าวนาโนเทคโนโลยีนาบ่อจังหวัดกำแพงเพชรโดยการนำเมล็ดพันธุ์ข้าวไปแช่ด้วยนาโนซิงค์ออกไซด์แล้วนำไปหว่านลงในแปลงพบว่าการเจริญเติบโตของต้นข้าวตั้งแต่เริ่มหว่านจนครบ 6 สัปดาห์ต้นข้าวมีความสูงถึง 85.17 เซนติเมตรซึ่งเติบโตได้ดีกว่าข้าวที่ไม่ได้แช่นาโนซิงค์ออกไซด์ถึง 10 เซนติเมตรนอกจากนี้ยังสามารถกำจัดเชื้อราและแบคทีเรียซึ่งเป็นสาเหตุของการเกิดโรคที่ทำให้ต้นข้าวตายรวมถึงได้ผลผลิตต่อไร่สูงถึง 660 กิโลกรัมถึง20%และที่สำคัญสามารถลดต้นทุนในการผลิตได้ไร่ละ 700 บาทซึ่งเป็นการลดรายจ่ายของเกษตรกรด้วย